โอ้โห เอ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โหหลุด เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วย หลุดกัดแล้วคุดเลยอะ โอ้โหกัดไม่โดน โอ้ น่าจะตัวเดียวครับทู โอ้โหหลุด อะไร โอ้โห เอ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โหหลุด เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วย หลุดกัดแล้วคุดเลยอะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห พอได้ก็ตัว ตาย ชัด ชัด ตัวใหญ่เกิน กินมิดเลยอะ ปลาช่อน ไอตัวใหญ่ๆกัดไม่โดนดูตัวเล็ก กินเหยื่อผมมิดเลย ตา ไปไปกลับไปโตก่อน อุ้ย ไปลงน้ำเร็ว กลับไปโตมาตัวใหญ่ๆก่อน โอ้หลุด อุ้ย ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกรุ่นรุ่น
อ้าวเดี๋ยวผมก็เปิดไว้
นี่นะครับ น้าอ่านกับน้าชัดจะ ไปตีชะโดนะฮะแต่ว่า
เฮียแบตหมดอีก
เราต้องเดินข้ามไป ข้ามตรงนี้ไปเลยนะฮะ ข้ามลงน้ำไปเลย ไป จะเปียกเปล่าวะ เอ้ยไม่ใช่จะเปียก
ลองไปตามลอง
ไม่ ยังไงวะกูจะพูดไงวะ
แต่แบตแบตแบตเครื่องน่าชัดหมดไปแล้ว
เออ อย่าล้มอย่างเดียวอะ <laughs> ล้มโคมไปแล้วหมดกันเลยมึง ไปไป
ตามตามรอยฟองน้ำไปอะ
เฮ้ยมันมันลึกไว้ชัด
ลึกแค่ตรงนั้น
ใช่เหรอ มึงจะโกหกกูนะ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูกลัวแบบก้าวไปแล้วบุ๋มลงไปอะ เฮ้ยหาย
ตามน้ำไปเดี๋ยว
ชัดมึงมั่ววะวะมันมันลึกเรื่อยวะ เอ้ยเอ้ยขึ้นเลยเว้ย หูยตกใจมาเลยกู อุ้ยหน้าขมำไปละหมดกันเลยมึง เฮ้ย โอ้โหลุยจัดเลยเว้ย เรานี่ ยังไง แล้วชัดมาแล้วแล้วชัดมาแล้ว <laughs> ลงทุนลงทุน หูย โอ้ยขยับเลยครับ ขยับบูทเลยอะ กดกดกดลูกมันกดลูกมันดูดูข้อก่อนดูข้อก่อน ดูข้อก่อนกดลูกมันใหญ่ลูกมันขึ้น น่าน่าเห็นไปไหมน่ากด ตีดิ โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมันตามมันตาม ไอ้ชัดชิบหายแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันตามมันขาเรานี่เลย หยุดก่อนหยุดก่อนให้มันกลับเข้าลูกก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆค่อยๆเฮียเดี๋ยวมันล่อขาเราส่วนเลยสัตว์ โดดขึ้นฝั่งไม่ทันเฮีย ให้มันกลับเข้าลูกก่อน ไหนไหนลูกมันวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูลูกมันก่อน หุยเชี่ยดุชิบหาย โคตรดุเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแดงอยู่เลยโอ้โห ไอ้ชาร์จดีๆดิวะ มันพาลูกมันออกแล้วมึง